สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของราชบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์ผู้ซึ่งตกเป็นเหยื่อในคราวโค่นราชสมบัติของพระเพทราชาและก็หลวงสรศักดิ์ซึ่งชาวต่างประเทศให้ความหมายของการโค่นราชบัลลังก์ในครั้งนั้นว่าเป็นการรัฐประหารค่ะคุณผู้ฟัง ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อรัฐประหารในคราวนั้นก็คือพระปีย์นั่นเอง พระปีย์เป็นบุตรของขุนไกรสิทธิศักดิ์แห่งบ้านเก้งพิษณุโลก ได้รับการดูแลอบรมบ่มเลี้ยงแบบชาววัง และแบบแผนแห่งราชบุตรมาตั้งแต่เด็ก โดยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในสมัยนั้นบรรดาเด็กๆลูกของขุนนางจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีในราชสำนัก เด็กคนใดเติบโตขึ้นมาดูดีมีหน่วยก้าน ก็จะได้รับการอุปถัมภ์ให้ก้าวหน้าในราชการต่อไป พระปีย์โชคดีกว่าผู้อื่น เพราะสมเด็จพระนารายณ์ทรงรับชุบเลี้ยงเชิดชูให้เป็นราชบุตรบุญธรรม อาจเรียกว่าเป็นราชโอรสในอุดมคติอันโปรดปรานยิ่ง พระปีย์เป็นคนร่างเตี้ย สมเด็จพระนารายณ์ทรงเรียกขานอย่างรักใคร่ว่าไอเตี้ย ซึ่งไอเตี้ยของสมเด็จพระนารายณ์นี่นะคะ จงรักภักดีรับใช้ใกล้ชิด หลับนอนแถวฐานพระแท่นบรรทม เฝ้าคอยประคับประคองให้ทรงลุกนั่งบนพระที่ เมื่อครั้งเป็นพระโรค ไอหืดเรื้อรังกำเริบคุกคาม เพราะสุขภาพอ่อนแออยู่เนืองๆ ก่อนหน้าถึงเวลาสวรรคตถึง 5-6 ปีด้วยซ้ำ แต่กระนั้นก็ตามทรงคาดหมายให้พระปีย์ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี หรือกรมหลวงโยธาเทพ ราชบุตรีองค์เดียวที่โปรดปรานอย่างยิ่ง แต่เจ้าหญิงทรงปฏิเสธ เพราะพระปีย์มีพื้นฐานชาติตระกูลต่ำต้อย หรืออาจเป็นเพราะเจ้าหญิงทรงมีจิตปฏิพัทธ์ผูกพันกับเจ้าฟ้าน้อยอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะมีพระอนุชาอยู่สองพระองค์ ก็คือเจ้าฟ้าอภัยทศ ผู้มีพระวรกายพิการกับเจ้าฟ้าน้อย ซึ่งเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์มีสิทธิ์ในการครองราชสมบัติด้วยค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับพระปีย์เองสมเด็จพระนารายณ์ทรงสนับสนุนให้ได้ราชสมบัติ หรืออย่างน้อยๆก็ได้ครองเมืองพิษณุโลก หัวเมืองเอกทางเหนือ และได้รับการยกย่องสูงมากประดุจมกุฎราชกุมาร เช่นเมื่อเวลาเสด็จทางสถลมารค พระปีย์ก็มีช้างส่วนตัวไม่ต้องตั้งแถวหมอบกราบเหมือนขุนนางคนอื่นๆ ดังบันทึกตอนหนึ่งของนิโคลัสที่ระบุว่า เบื้องหลังพระเจ้าแผ่นดินไป8หรือ19มีช้างอีกเชือกหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะงดงาม และประดับเครื่องอลังการไม่แพ้ช้างพระที่นั่งที่เดินตามหลังมา เป็นช้างที่นั่งของเจ้าชาย ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินทรงรับไว้เป็นราชบุตรบุญธรรมองค์นั้น ติดตามด้วยช้างขุนนางผู้ใหญ่ซึ่งหมอบราบมาบนหลังเปล่า โดยไม่มีกูบและสงบปากสงบคำอย่างยิ่ง มีข้าทาสติดตามหลังมาอีกทอดหนึ่ง ทิ้งระยะห่างจากกองร้อยทหารรักษาพระองค์เพียง3หรือ4ก้าวเท่านั้น อันเป็นการปิดขบวนเสด็จพระราชดำเนินโดยทางสถลมารค พระปีย์ได้รับการยกย่องเชิดชูสูงส่งโดยเปิดเผยเช่นนี้ น่าจะเป็นการท้าทายราชวงศ์บางองค์ และขุนนางบางคนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลวงสรศักดิ์ผู้เป็นราชบุตรตัวจริง แต่ทรงให้การอุปถัมภ์น้อยกว่ามาก แม้บรรดาศักดิ์ในราชการพระปีย์ก็มีบรรดาศักดิ์ถึงขั้นพระ เทียบชั้นพระเพทราชา พระศักดิ์สงคราม สูงกว่าหลวงสรศักดิ์ซึ่งบรรดาศักดิ์แค่หลวงเท่านั้น ซึ่งมีบันทึกที่บอกว่าหลวงสรศักดิ์เป็นราชบุตรสมเด็จพระนารายณ์ที่เกิดกับพระสนมซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือ ด้วยความเชื่อบางอย่าง สมเด็จพระนารายณ์จึงพระราชทานสนม ซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่ให้กับพระเพทราชา หลังจากนั้นพระเพทราชาก็ได้ดูแลรักใคร่ดีดุจบุตรของตน และหลวงสรศักดิ์เองก็จงรักภักดีต่อพระเพทราชาดุจบิดาแท้ๆไม่แพ้กัน แต่ก็คงรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยที่ว่าตนไม่เป็นที่ต้องการของพ่อตัวจริง อันเป็นปมในใจที่ผลักดันให้ต้องแสดงออกโดยออกอาการก้าวร้าวหลายอย่าง อย่างเช่นดักชกต่อยฟอนคอนหรือพญาวิชัยเยน ณ ลานต้นจันทร์ ประตูวิเศษชัยศรี กับมีส่วนอย่างสำคัญในการทำรัฐประหารยึดอำนาจพ่อตัวจริงให้กับพ่อบุญธรรม ในวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2231 พระปีย์แม้ว่าจะมีพื้นฐานเป็นคนต่ำศักดิ์แต่เมื่อได้รับการอบรมบ่มเลี้ยงอย่างแบบผู้ดี และตามแผนราชบุตรก็สามารถปรับท่าทางให้ดูงามสง่าน่านับถืออย่างมาก เข้ากับขุนนางผู้ใหญ่ทั้งไทยและก็ฝรั่งได้ดีสำหรับเจ้าพระยาวิชาเยนก็เชื่อว่าเป็นเช่นเดียวกับสมเด็จพระนารายณ์ก็คือหนุนพระปีย์ให้ได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์วงปราสาททององค์ต่อไป และนี่น่าจะเป็นเหตุให้หลวงสรศักดิ์ต่อยจนฟันหักหลายซี่ ส่วนพระศักดิ์ในสงครามหรือฟอบังนั้นสนิทสนมกับพระปีย์มากเป็นพิเศษ เมื่อพระศักดิ์ในสงครามจากไปก็ยังมีจดหมายมาถึงพระปีย์ห่วงใยในมิตรภาพและความหวังดีต่อกัน และพระปีย์ก็ได้ตอบจดหมายไปด้วย ส่วนพระเพทราชาแรกๆก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อพระปีย์มาก เป็นเช่นเดียวกับสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งน่าจะทำให้พระปีย์เต็มไปด้วยความหวังอย่างยิ่ง แต่ภายหลังเกิดหมางใจกันขึ้น โดยพระปีย์ไม่รู้เท่าทันกลเกมอำนาจ ขณะเดียวกันพระอาการพระโรคของสมเด็จพระนารายณ์ก็กำเริบทรุดหนักมากขึ้น พระเพทราชาที่มีหลวงสรศักดิ์เป็นกำลังหลักก็เร่งกระทำการรัฐประหารทันที ตัดหน้าเจ้าพระยาวิชัยเยน ซึ่งก็เตรียมการยึดอำนาจอยู่เหมือนกัน การยึดอำนาจดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ.
2231 โดยเข้าล้อมพระราชวัง คือพระนารายณ์ราชนิเวศกับกักขังสมเด็จพระนารายณ์ไว้ในพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ พร้อมแพทย์หลวงกับข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิด 2-3 คนเท่านั้น เพียง2 วันที่การรัฐประหารเริ่มต้น พระปีย์ก็ถูกฆ่าอย่างไม่ปราณีและโดยทันทีแถบประตูกำแพงแก้ว พระที่นั่งสุทธาสวรรค์นั่นเอง โดยที่ทูลกระหม่อมแก้วก็คือสมเด็จพระนารายณ์ไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้เลย หลังจากหลบหนีภัยมาหลบซ่อนอาศัยพระบารมีชั่วข้ามคืน พระปีย์จึงเป็นเหยื่อรัฐประหารรายแรกที่หลั่งเลือดเส้นคมดาบรัฐประหาร สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตในวาระสุดท้ายที่ทรงทราบจากแพทย์หลวงว่า พระปีย์ได้ถูกประหารชีวิตแล้ว และครั้งหนึ่งเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเพทราชาเข้าเฝ้า ก็ทรงพิโรธจัด จนเสด็จสู่วิสัญญีภาพโดยทันที ครั้นทรงฟื้นคืนพระองค์ได้ก็ตรัสบริภาษสาปแช่งพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ด้วยประการต่างๆ นับแต่นั้นสมเด็จพระนารายณ์ก็ทรงซึมเศร้า และพระอาการพระโรคก็ทรุดเสื่อมลงจนถึงที่สุด เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2231 ทิ้งช่วงเวลาการจากไปของพระปีย์เกือบ2 เดือน ส่วนเจ้าพระยาวิชัยเยนก็ถูกประหารในวันที่ 11 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2231 หลังพระปีย์โดยประมาณ 3 สัปดาห์ ชายหนุ่มสามัญชนคนหนึ่งซึ่งเคยถูกเชื่อว่าโชคดีมาตั้งแต่เกิดจนวัยหนุ่ม โดยได้รับพระกรุณาชุบชูอุปถัมภ์ให้เป็นราชบุตรบุญธรรม มีราชสมบัติอยู่แค่เอื้อม แต่เป็นคนซื่อไม่รอบรู้เท่าทันกลเกมแห่งอำนาจ โชคชะตาจึงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องจบชีวิตโดยถูกฆ่าอย่างน่าอนาถ แม้จะอยู่ใกล้ๆกับทูลกระหม่อมแก้วหรือสมเด็จพระนารายณ์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งชีวิตก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ พระปีย์กลายเป็นเหยื่อของรัฐประหารในวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2231 และเป็นรายแรกของเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะคุณผู้ฟัง
ซึ่งเรื่องที่เล่ามานี้นะคะ อยู่บนพื้นฐานความเชื่อตามสมมติฐานที่ว่าหลวงสรศักดิ์เป็นโอรสลับของพระนารายณ์นะคะคุณผู้ฟัง
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ